ได้ยินข่าวคนใกล้ตัวเนี่ยเสียที่เสียนาเนี่ยหลายสิบไร่เพราะว่าการพนันออนไลน์ อยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังเล่นอยู่ก็ตาม หรือคิดจะเข้าไปในวงการนี้ก็ตามเนี่ย จากใจโปรแกรมเมอร์นะ มึงไม่มีทางชนะ เจ้าของแพลตฟอร์มได้หรอก รอบที่มึงได้ รอบที่มึงเสีย มันไม่ใช่โชคชะตา มันถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่มีใครที่เขาจะเปิดเว็บพนันขึ้นมาแล้ว ให้ตัวเองขาดทุนให้ตัวเองเสียหรอก แล้วมันไม่ใช่ที่แหล่งทำธุรกิจ ไม่ใช่ที่จะใครจะไปตามหาความฝันสร้างเนื้อสร้างตัวไปขุดทองได้ ไม่มี มีแต่ความมอมเมาไร้สติ เอาเงินไปให้เขา ได้มาเยอะ ก็เสียคืนหมด ขนาดไฮโลยังมีรีโมทเลยไอสัตว์พลิกสองเป็นเอี่ยวได้เลย นับประสาอะไรกับโค้ดกับโปรแกรมกับเว็บไซต์แท้ๆ คนเขียนได้แท้ๆ ทำไมมันจะเขียนไม่ได้ มันเป็นโค้ดอยู่ข้างหลังพวกมึงไม่เห็นหรอก อีเหี้ยแชร์ก็แชร์จัง นะ ชักชวนคนไปเล่น ให้ตำรวจจับแม่งหมดซะ ไอ้พวกเหี้ยเนี่ย ยุคใหม่แล้ว สมองใช้กันบ้าง ไปทำมาหากินอย่างอื่นนู่น